น้องค,ครับม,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 มาที่เหลือให้ไปห่อไหมครับสงสารมันเอาไปปล่อยเถอะอะไแม่งอ่ะมามา่านหนมันนี่สิมา,าทำไม นายก้มลงทีนายสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไงทำไมกินทิง้งกินฟางจำเทียมาเคยสอนให้ท่องก่อนกินข้าวได้ไหมปอปานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไปขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมันแช่เย็นก็เสียไฟ ถุงต้มสายเกตทางนั้นพลังงานต้องหมดกันพ่อลูกหลานจำจงดีอีเดียวสิกินทิ้งกินข,ข,ข,ขว้างพลังงานสูญเปล่าวรวมพลังหารสองลดพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงาน